สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะนี่ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศในการขุดโคกหนองนานะคะ ตอนนี้โอเริ่มมาขุดอยู่ในแปลงที่ 6 แล้ว แล้วก็ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยอัปเดตงานให้กับ ลูกค้าหลายท่านที่รอคอยที่ดินของโอกันนะคะ เห็นไหม แปลงที่โอยืนอยู่เนี่ยเป็นแปลงที่ 6 นะคะ โอให้ชมก่อน บรรยากาศโคกหนองนา อันนี้ก็คือเป็นพื้นดินที่เราถมแล้วสูงมากนะคะ สูงจากพื้นเดิมเนี่ยเป็นเมตรเลย แมคโครกำลังทำงานกันอยู่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ชม บ่อนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยโอถ่ายทอดสดให้กับหลายท่านชม ซึ่งจะเริ่มจากแปลงที่ 7 นะคะ แต่ว่าด้วยสภาพ ฝนฟ้าอากาศไม่อำนวยฝนตกนะคะ เลยทำให้เราต้องย้ายแมคโครมาทำงานอยู่ในแปลงที่ 6 นะคะ ซึ่งแปลงที่ 6 เนี่ยเป็นลักษณะบ่อยาว ยาวด้านหลังนะคะ ยาวไปคือซ้ายขวา เห็นไหมคะนี่ อันนี้เราขุดมาเกือบจะประมาณ 50% แล้ว แล้วก็ นำดินที่ได้เนี่ยค่ะ เอามาถมด้านบน ตรงนี้ คือเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะว่าให้ดู เราจะได้พื้นดินเรียบแบบนี้ แล้วก็บ่อน้ำเราจะทำเป็นขั้นบันไดนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ slope ให้กับหลายท่าน โอให้ชม บรรยากาศแปลงที่ 7 ที่เรา ไลฟ์ไปเมื่อวันก่อนเห็นไหมคะ น้ำท่วม ซึ่งแมคโครเองอ่ะไม่สามารถที่จะเข้ามา ทำงานได้นะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่แปลงที่ 6 กัน แต่วันนี้ก็ ทำงานไปได้เยอะพอสมควรนะคะ เห็นไหม นี่เลย รอฝนตกสักฝนสองฝนนะคะ น้ำก็จะเต็ม ก็ จะเป็นโคกหนองนาที่ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมีทั้งหมด 7 แปลงด้วยการที่แบ่งขาย เป็นล็อกนะคะ ล็อกละ 2 ไร่ แล้วก็แปลงหัวกับแปลงท้ายก็คือมี 2 ไร่กับ 4 ไร่ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าจองหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 3 แปลงแล้วก็คือแปลงละ 2 ไร่ แปลงที่2แปลงที่เลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เหลือแปลงที่ 4 5 6 เหลืออยู่ 3 แปลง 3 แปลงนี้เนื้อที่แปลงละ 2 ไร่นะคะ ในราคาไร่ละ 600,000 บาท ไร่ละ 600,000 บาท 2 ไร่ก็ 1.2 ล้านนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ แล้วก็ทำโคกให้แบบนี้เลยนะคะ โคกหนองนา เห็นไหม อันนี้โอมาอัปเดตให้กับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะชมเรื่องของโคกหนองนาเนาะ บรรยากาศวันนี้คือแบบอากาศไม่ร้อนมากนะคะ อากาศดีมากเลย นี่เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ ทุกท่านชมเป็นภาพแบบไม่มีหน้าโอ๋แล้วกันเนาะ จะได้เห็นแบบเป็นภาพเต็มๆเลยนะคะ หน้างานเป็นแบบไหนลองชมดูนะคะ เห็นไหมคะนี่ แป๊บนึงนะคะ สภาพตอนนี้นะคะ เป็นสภาพแบบ ดูแฉะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่างานของเราเนี่ยยังไม่เสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะคะ สาถือตรงนี้แป๊บนึง เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะคือ5โมงแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้แมคโครก็ เริ่ม กลับบ้านกันแล้วนะ แมคโครเลิกงานแล้วนะคะ จับตรงนี้เลยก็ได้ บ่อนี้นะคะ เราขุดให้ลึก จากขอบดินที่เราถมไปแล้วลึกประมาณ4เมตรนะคะ เราทำเป็นขั้นเป็นสเต็ปให้แบบนี้เลย ทั้งหมดนะคะ เราจะทำเป็น3ขั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปที่ หน้าเพจนิดนึง ค่อยๆ แป๊บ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  อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบของโคกหนองนาของเรานะคะ โคกหนองนาที่นี่นะคะ ถนน สะดวกสบายแล้วก็น้ำไฟเข้าถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งแปลงที่7นะคะ แปลงที่7จะอยู่ตรงนี้เลย ด้านหน้าจะมีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มีคลอง เขาเรียกว่าคลองดอนยออยู่ตรงนี้ แล้วก็มีถนน แต่จริงๆ ถ้ากลับไปดูคลิปเก่าเนี่ย คือโอได้มีการ ถ่ายทอดสดไว้แล้วบ้างนะคะ ถนนลาดยาง ตรงด้านหน้านี้นะคะ แล้วเรากำลังทำเป็นโคกหนองนาสำหรับแปลงที่7เนี่ย คือบ่อจะอยู่ตรงนี้ติดกับแปลงที่6แล้วก็ถมด้านหน้าสูงนะคะ ส่วนด้านหลังของ แปลง7หรือว่าแปลง6เนี่ยจะเป็นทุ่งนานี้เลย บรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้จะเป็นวิวแบบรอบทิศ 360 องศาเลยนะคะ อ๋อลูกค้ามา เดี๋ยว เอาตรงนี้ให้หน่อยนะ มันไปไม่ได้ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เลย ตอนนี้นะคะภาพอาจจะแบบว่าจริงๆแล้วว่าโอ้เมื่อวานนะคะมีลูกค้าหลายท่านที่บอกว่ากล้องคุณโอไม่นิ่งนะคะแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่นิ่งนะโอถือนิ่งแล้วแต่ด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะติดขัดมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้แบบ ภาพไม่นิ่งอะไรประมาณนั้นเนาะมันเหมือนสะดุดนะคะ โอพยายามถือ กล้องแบบนิ่งๆให้หลายท่านชมแล้วนะ วันนี้คือแบบ ฝนตกด้วยแล้วก็สภาพดินเนี่ยก็จะแบบจะดูแฉะนิดนึงนะคะแล้วก็การทำงานก็ไม่ค่อยแบบ สะดวกเท่าไหร่นะคะท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอด้วยนะคะ ตั้งแต่แปลงนี้ไปนะคะถึงแปลงข้างหน้าเนี่ยซึ่งเราจะมีเพื่อนบ้านหมดเลยนะคะ ตรงนี้สะดวกสบายในการเดินทางมากๆน้ำไฟก็อยู่ใกล้ๆตรงบ้านสีเทาแล้วเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็ถนนเนี่ยมีสองฝั่งฝั่งนี้คือถนนคลอง หนองพิมพาอยู่ตรงนี้กับ ตรงแปลง7นี่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะวิวสวยมากนะคะสังเกตและตั้งใจฟังนะคะตรงนี้มีเสียงนกเสียงกาจะมาร้องเพลงให้เราฟังช่วงยามเย็นแบบนี้ ธรรมชาตินะคะท่านใดที่อยากอยู่แบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ คือต้องมาที่นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคก็โดยรวมก็ประมาณภาพนี้ก่อนละกันเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวจะ มา ถ่ายเพิ่มเติมหรือว่าอัปเดตงานให้ทุกท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โคกหนองนาเราจะทำให้ประมาณนี้เลย โอเคค่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ